สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านวันนี้ฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาขอนำเสนอรายการสถานการณ์น้ำในเขตสำนักงานชนประทานที่7เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัยหรือสถานการณ์ภัยแรงและสถานการณ์ฝนสะสม24ชั่วโมงที่อยู่ในเขตสำนักงานชนประธานที่7ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชนประธานที่7ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาของวันที่22ธันวาคม2567จนถึงเวลา7นาฬิกาวันที่23ธันวาคม2567จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย0.06ม mm. ิลิเมตรตามจังหวัดต่างๆดังนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี25อำเภอมีปริมาณฝนตกในพื้นที่1อำเภอปริมาณฝนสูงสุด0.1ม mm. เมตร ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดจะโสธรมี9อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครพนมมี12อำเภอมีปริมาณฝนตกในพื้นที่1อํเภอปริมาณฝนสูงสุด0.2มิลิเมตรที่อำเภอนาแกสถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชนประธานที่7ประจำวันที่23ธันวาคม2567ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสำนักงานชนประทานที่7ตั้งแต่1มกราคม2567ถึงปัจจุบัน1,678.1มิมตรแหล่งน้ำต้นทุนรวม2,144.56ล้านลูกบาทเมตรแหล่งน้ำเก็บกัดที่อยู่ในความรับผิดชอบรวม685.42ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น84.45%เขื่อนซีรินทรมีความจุปัจจุบัน 1459.14ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น74.2อเอร์เซอยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสถานการณ์น้ำท่าในเขตสํานักงานชนประธานที่7 1แม่น้ำโขงมีระดับน้ำลดลง2แม่น้ำชีมีระดับน้ำลดลง,แดลดลง3แม่น้ำมูลมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สํานักงานชนประธานที่7 หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชลประทาน1น6 4 6สําหสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนส่วนบริหารจัดก,การน้ําและบํารุงรักษารายงาน